ลำดับต่อจากนี้ไป จากได้นำเข้าสู่พระอรรถกถาพระธรรมบทซึ่งเป็นเรื่องท้องเรื่องนิทานส่วนหนึ่งเป็นพระพุทธวจนะหรือพระบาลีส่วนหนึ่ง และเป็นอรรถกถาหรือแก้อรรถส่วนหนึ่ง ท่านทั้งหลายจะได้รับฟังการแปลโดยพยัญชนะแบบยกศัพท์ ยามกะวัคคะวรรณนาอันว่าวาจาเป็นเครื่องพรรณนาซึ่งเนื้อความแห่งวรรคอันบัณฑิต
หลังจากที่ท่านบรรลุพระอรหันต์แล้ว ตาท่านบอดสนิทแล้ว พระภิกษุและญาติโยมทั้งหลายรู้สึกสงสาร จึงได้ร่วมกันอุปถัมภ์บำรุงท่านอย่างดี แม้ท่านจะตาบอดในพรรษา ท่านก็ให้โอวาทแก่ภิกษุหกสิบรูป
ส่วนหนึ่งเรียกว่าพยัญชนะวรรค ส่วนที่สองเรียกว่าพยัญชนะอวรรค พยัญชนะวรรคนั้นมียี่สิบห้าตัวตามวรรคของตนของตน ไม่ว่าจะเป็นโยมหรือเป็นพระ ที่เป็นคนชั่วถือว่าเป็นคนชั่วทั้งนั้นแล้วก็สอนเณรต่อไปอีกว่าขนาดเณรศีลสิบยังไม่สามารถจะรักษาได้ เป็นโยมจะทำความดีอะไรได้